เอ่ออันนี้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อช่องอาแม่โสกราววันนี้มาแม่มาเดินงานช้างแฟร์นะคะ อันนี้คือน้ำตกมาจากจังหวัดอยุธยาชุดละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนาะบอกเนาะ สวยมากค่ะชอบแบบนี้ เดี๋ยวไว้ ไว้ลูกชายซื้อบ้านให้ก่อน สวยไหมคะพี่น้อง ต่อรองได้หรือเปล่าไม่รู้อันนี้มาถามเจ้าของเขาเองนะคะ เข้ามาก็จะ มีหลายลายเลยค่ะให้เลือกนะคะ ราคาเดียวกันทั้งหมดอ่ะ อืม มีความชอบค่ะ อ่ะสวยจริงๆ ภาพอาจจะอาจจะ สั่นนิดหนึ่งนะคะ โอ้นี่ชอบมากเลยตัวนี้สดมากเลย
เอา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 ไปเลือกเอา
ลดได้เท่าไหร่จ๊ะ
หมื่นสอง
ไหวไหมล่ะตัวเองต้องถามตัวเองดูว่าไหวไหม
ไม่เป็นไรผมขายเปิดบิน
เปิดบิน อ่า บอกว่าไงเขาให้อยู่
มาเลือกต้นไม้ได้เลย
สวยนะหนูยังไม่เคยเห็นใครเห็นเลยแต่ลายอันนั้นนะสวยมากเลยชอบแต่ว่ามังกรก็เฮง อันนี้ค่ะพี่น้องนะมาเที่ยวงานช้างเนี่ยน้ำตกนะ อ่าราคาหน้าร้านหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะแต่ว่าต่อรองได้นะคะ เจ้าของร้านใจดีมากเลยตะกี้ได้คุยกันว่าเออเดี๋ยวจะลดให้ในราคาเปิดบินนะคะ เนี่ยสวยมากเลยชอบ อ่ามีมีอันเล็กด้วยค่ะแปดพันห้าร้อย นะคะ ไหนดีกว่า อันนั้นนะคะสินค้ามาจากลำปางโอ้โหสวยมากเลยเนี่ยพี่น้องจ๋า มาอุดหนุนได้นะคะเนี่ย ของ เอฟ ซี แม่แม่มีลำปางภาคเหนือเยอะอยู่นะ นี่ค่ะ <laughs> อ่ารีวิวโอ้จะเอาแต่ร้านสวยๆเด็ดๆเลย อันน่ะ นะคะเนี่ย โอ้โหนี่เป็นเอกลักษณ์จังหวัดสุรินทร์ ก็คือช้าง สวยจริงๆสวยจริงๆค่ะสวยจริงๆพี่น้องจ๋ามาอุดหนุนนะคะงานช้างแฟร์สุรินทร์ มาต่อรองราคากันได้ค่ะหน้าร้านไม่ต้องห่วงนะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้รีวิวให้ เยอะมากเลยค่ะนี่ สินค้าเยอะแยะมากมาย บางทีเราไม่ถามเขาเราอาจจะคิดว่ามันแพงมากเกินไปอะไรไม่สามารถจับต้องได้ไม่ใช่นะคะพี่น้องเราต้องมาถามกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ ราคาเราต่อรองกันได้โอ้ยกังหันชอบจัง เนี่ย โต๊ะอาหารไม้มอคค่าใช่ไหม สวยมากเลยอุ้ยแต่เขาชอบอันนี้ตัวเองเขาชอบอันนี้ เขาชอบแบบนี้เขาชอบนั่งแบบบ้านๆแบบ แบบแบบกินน้ำลำไยแล้วหงายเงิบอ่ะอุ้ยมีความชอบมากเดี๋ยวนะ ขอถ่ายร้านนี้ก่อน เจ้าของร้านอยู่ไหนไม่รู้ นี่นะคะ จริงๆระหว่างไม้นะคะกับโซฟาเนี่ยชอบไม้มากกว่านะ ชอบไม้มากกว่า คลาสสิกกว่าเยอะค่ะ อ่ามาอุดหนุนนะมาอุดหนุน เดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้เห็นวันนี้แหละเย็นๆอ่ะโอเคค่ะโอ้ สอง อันนี้นะคะ ใช้เวลาใช้เวลาทำนานมากไหมคะนี่ โอ้พี่น้องจ๋าชุดนี้สองแสนกว่าเด้อ
Okay.
ใครมีความรักความชอบในไม้เนี่ยค่ะ โอ้ คือช่างบ้านเราเก่งเนาะเดี๋ยวนี้เนาะบังเนาะ คือเก่งจริงๆอ่ะ อ่ะมามามาเที่ยวนะคะงานช้างแฟร์ก็มามาดู มาดูเฟอร์นะคะมาดูเฟอร์ มาดูเฟอร์ไม้นี่มีความชอบตัวนี้มาก ตัวนี้คือ อลังการหนาแน่นจริงๆนะคะพี่น้องค่ะนี่ เป็นเซตนั่งรับประทานอาหารในสวนก็ได้หรือว่าอะไรนี้นะคะ มีความชอบจริงๆ
สองแสนห้าพี่ แต่ถ้าซื้อวันนี้ผมขายให้สองแสน
ขอบคุณครับผมสวยมากขอรีวิวนิดหนึ่งนะ
หมื่นเดียวพอนะ
อ่านี่นี่นี่ <laughs> ตัวเองชิงช้า มีความ มีความอ่ะ บ้านๆอ่ะชอบอ่ะชอบงานไม้มากเป็นคนที่ชอบงานไม้นะคะ ตอนนี้เห็น ของ ที บี พี นะคะ มาตั้งบูธสวยมากค่ะมาอุดหนุนกันได้นะคะ อุดหนุนกันได้อุดหนุนกันได้อุดหนุนได้นะคะงานช้างสุรินทร์นะคะ ค่ะ เอาจริงๆถ้าแม่รีวิวให้ทั้งงานเนี่ย ไม่รู้กี่พันร้านนะ อาจจะเดิน คลิปนี้อาจจะเวียนหัวสั่นนิดหนึ่งนะคะเพราะว่า จะเดินช้ามากคงไม่ได้อ่ะแล้วก็ ต้นไม้อ่ะ ต้นไม้มีแต่ตัวเองที่บอกบอกไม่เจอต้นไม้ใช่ไหม นี่ไงต้นไม้มันมาอยู่มุมนี้ไง อ่ะมีให้เลือกให้ชมหมดนะคะเนี่ยค่ะ มีถึงอะไรเอ่ยรางจืดก็มีนะคะ รางจืดมี ย่านางแดงอ่ะย่านางแดงแก้อะไรเอ่ยสรรพคุณไหนขอดูหน่อยสิคะ โอ้คลอดลูกใหม่ขับน้ำเขาปลาอืม เห็นไหมคะนี่ สมุนไพร สมุนไพรไทยมีมากมายจริงๆ อ่ายาวไปยาวไปงานช้างแฟร์ยาวไปพี่น้อง ยังไม่เยอะค่ะยังไม่เยอะอันนี้แม่แม่จะมาเดินช่วงคนไม่เยอะก่อน คนเยอะรู้อยู่ <laughs> แม่ไม่ชอบไปตรงไหนคนเยอะๆอ่ามะขามหวานจะมะขามหวานเพชรบูรณ์ อ่าถ้วยจานก็มีนะ อ่าพี่น้องอาแม่ต่างประเทศนะทั่วโลกเคยยังเคยกินยังงานช้างอ่ะจะรีวิวอาหาร ที่ โดดเด่นให้นะคะก็คือร้าน นกน้อยร้อยล้านมาจากไหนจ๊ะนี่
มาจากอุบลครับ
โอ้อุบลบองพี่น้องเฮาเนาะใกล้ๆนี่เอง เมื่อวานลูกชายก็กลับไปทำงานที่อุบล ชายทำอยู่วิริยะอุบล อ่าเอ๊ะค่ะมาอุดหนุนได้นะคะนี่ เป็นไม้เป็นจานก็ไม่แพงอ่ะโหน่ากินมากพี่น้อง <laughs> นกน้อยทำรังแต่พอตัวนี่ค่ะ เดี๋ยวออกมาจะจะแวะจะแวะซื้อเพราะว่าจะเข้าไปถ่ายข้างในก่อนเดี๋ยวถือไปแล้วมันเกะกะ ขอบคุณนะคะ อ่ะทางไหนตัวเองที่บอกอ่ะทางนี้ใช่ไหม ไม่สามารถรีวิวให้ได้หมดหรอกค่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ของกินเป็นพันพันร้านค่ะนกกระทา นกกระทาหันหันเนาะหัน อ่านเกือบผิด <laughs> เกือบอ่านหัน นะคะ อ่ามาอุดหนุนกันได้ของเด็ดสุโขทัยด้วยโอ้มาจากสุโขทัยค่ะเป็นงานจากงานอะไรก็ช่างอ่ะขนมสายไหมพันสด สวย น่ากินมาอุดหนุนนะ ยี่สิบบาทเองจ้ะพี่น้องจ๋า พ่อครับหมุนใหม่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูนะ นี่เห็นไหมคะ ค่ะ อาชีพนะอะไรก็มีความสำคัญกันหมด สีหวานหวาน
เป๊ปซี่มีนะครับแบบดูโจ๊ก เป๊ปซี่ครับขวดนึง
เดินเดินผ่านไม่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า คนเมืองนอกสงสัยอยากกิน <laughs> ถังแตกนี่เป็นอะไรที่ชอบตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กเล็กๆมาเที่ยวงานช้าง ก็เลยจะต้องแวะมาซื้อเขาเนี่ย เอาไหมขนมเบื้องพี่น้องขนมขนมเบื้องแฟนซีน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
อืมสวยงามเดี๋ยวลืมนะคะ นี่ค่ะมีหลายราคาเนาะบอง น่ารักเขามีโลโก้ อันนี้มาจากไหนคะ
นครสวรรค์ค่ะ
ว้าวหลานน่ะได้แฟนอยู่นครสวรรค์ก็ยังอยู่นั่นน่ะลูกสามสี่คน
ค่ะ
แต่ว่าจำอำเภอไม่ได้สักทีอะไรคีรีนะตัวเอง
วันพุธหรือเปล่าคะ
เออ ไม่ค่อยมาบ้านหรอกโอ้อันนี้คือสีดำนี่คือ
แป้งชาโค
โอ้อันนี้อันนี้ถุงนี้ชุดเท่าไหร่คะ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาททุกอย่างเลยเนาะ ตายแล้ววันนี้จะให้แม่เป็นเบาหวานไปเลย มีแต่ขนม คือ ชอบรีวิวให้แล้วก็เมาส์มอยก่อนยังไม่กลับง่ายๆหรอกนี่ค่ะเดี๋ยวจะอุดหนุนอยู่ ชอบ ชอบมากค่ะเนี่ยพี่น้องมาอุดหนุนนะมาเที่ยวงานช้างบ้านนะแม่เด้อนี่สามสิบบาทอ่ะไม่แพงด้วยเนี่ย อันนี้ แม่ชอบชาโคเพราะว่ามันดำเหมือนนะแม่ แม่คนดำ ดำขำด้วยดำหัวเราะทั้งวันอ่ะดำขำอยู่แม่ค้าใจดีน่ารักสาวสวย อันนี้เป็นสายไหมเจ้าประจำมาแม่เลยเด้อ อาของของอยุธยาเขา นี่เขามาขายตลอดที่สุรินทร์ เดินไปเดินมาก็เจอกันอยู่นี่แหละคนมัน ช่องอาแมะซาเราะกราว ที่ใส่เสื้อดำๆน่ารักน่ารัก เพิ่งทำได้ไม่นานเองแต่ เออสะเราะซอเสือสะอาเด้อเราะเด้อ นี่เจ้าประจำตัวเองเขาเอาห้าสิบเด้อวันนี้ฝากหลาน เดี๋ยวมาเดินอีก วันนี้ขอไปทำคลิปก่อน เนี่ยอันนี้แป้งเขาบอกบอกเลยว่ากินมาหลายเจ้าแต่คือของเจ้าอยุธยาเขาเจ้านี้คือ แป้งนุ่มมากหอมมาก นะจ๊ะมาอุดหนุนได้นะคะ มีหลายราคานะจ๊ะพี่น้องจ๋า
Okay.
หม้อแกง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยของกินมากเลยพี่น้อง